ครับนะฮะดูดูบรรยากาศนะฮะตรงนี้เป็นภูเขาลอดอยนะฮะขึ้นห้วยลงดอย ผ่านภูเขาหลายลูกหลายที่นะฮะก็ตะเวนไปทั่วนะเพราะว่าจะไปท่องเที่ยวในที่ สถานที่ที่เรียกว่า ท่องเที่ยวตรงนี้เมืองแงนนะครับผม ที่เห็นตรงโน้นไกลไปแบบเป็นมันดอยนั่นเดี๋ยวจะไปตรงนั้นนะครับผมตอนนี้อยู่ไกลถ่ายนิดนึงก่อน เป็นดอยนะฮะแล้วมีมีมีวัดมีพระธาตุด้วยนะผม ทีมงานดูก่อน วีโก้ลุยในรูนั่นนะฮะ แล้วก็ <coughs> ตรงนี้นะฮะดู จากนี้ไป มีแต่ดอยกับดอยนะผมมาดูเมืองไหนเป็นเมืองไหนฮะ ให้ดูตรงนั้นแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปถึงตรงนั้นจะถ่ายไปดูนะครับผม ถนนแบบ โหด <coughs> ถนนโหดสุดๆนะครับผมตรงนี้ อืม ดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวดูต่อนะครับผม ครับผมนะฮะตรงนี้มาอีกที่หนึ่งสถานที่ที่เรียกว่าสักการะวัดวารามทางเชียงตุงนะแต่พามาแปลกหน่อยนะครับผมพามาขึ้นดอยนะฮะ ที่เห็น <coughs> ด้านล่างต้นโน้นเป็นชุมชนของชาวว้านะครับผม พามาเที่ยวทางที่นี่นะฮะแดนดินถิ่นว้านะครับผมแล้วก็หลายๆที่นะครับผม ตอนนี้วัดของเขานะครับผมวัดของเขาตั้งอยู่บนดอยนะฮะตั้งอยู่บนดอยสวยงามใหญ่นะครับผมแล้วก็ จะเห็นนะ ภูเขาเห็นดอยเป็นอะไร เป็นภูเขาเป็นดอยอยู่ทั่วไปนะครับผมดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้เมืองแงนนะครับผม อันนี้ห้องวัดยังห้องวัดยัง บ้านแจ้ง อ๋อวัดบ้านแจ้งนะฮะ เป็นวัดว่าเดี๋ยวดูดูดูไปรอบๆอีกครั้ง ดูบรรยากาศด้านล่าง ตอนนั้นเป็นหมู่บ้านของเขานะผม ไม่ได้ลงไปครับผมคงจะไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายทำนะ <coughs> ตรงนั้นเป็นของว้านะตรงนี้ จะเป็นของกลุ่มชาติพันธุ์แอนนะครับผมหรือว่าชาวดอยอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับผม ก็ตรงเมืองแงนนี่มีหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับผมหลากหลายนะฮะ มีมูเซอร์มีอาขามีว้ามีปะหล่อง มีแอนแล้วก็มี ดอยล้วนน่าจะมีด้วยนะ คงจะอยู่ บริเวณนะ ตามดอยนะครับผม ดูไปกันอีกครั้งหนึ่ง ครับผมดูสถาปัตยกรรมของเขาสวยนะครับผมวัดนี้เนี่ยตั้งอยู่ในดอยสูงๆฮะ เป็นวัดของเรียกว่าวัดของชาวบ้านเขานะครับผม ตอนนี้ทีมงานเขากำลังจะกลับ ท่องเที่ยวแล้วตอนนั้นเป็นพระธาตุนะฮะดู ครับผมนี่ก็คือหนึ่งในสถานที่ เรียกว่า <coughs> แต่ว่าท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับผม เมืองแงนนะฮะแดนดินถิ่นชาวว้านะครับผม ขอบคุณครับผม